กระเป๋าหนูมาใส่กับข้าวลูก ลากกระเป๋ามาให้ดูด้วยกระเป๋าสวยๆนะ สวัสดีจากอิงแลนด์ค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะหวังว่าทุกคนจะสบายดี8:05 ปกติแล้วไซจะไม่ได้อันนั้นนี่พี่น้อง จะไม่ได้ ตื่นโอ้จะไม่ได้เปลี่ยนเสื้อผ้า ยังอยู่ในชุดแบบว่าชุดนอนหรือชุดออกกำลังกายอะไรก็ว่าไป แต่วันนี้ลูกสาวจะไปแม่ห่อตัวนี้ให้เพราะจะเล็กนะไม่ดีใส่ตัวนี้เนาะโอเคอยู่เนาะ
Yeah, okay.
วันนี้ลูกสาวจะไปเขาเรียกว่าที่นี่เขาเรียกอะไรนะเมลี
Residential.
Residential เอากระเป๋าลากมาให้แม่ดูสิลูกสวยเด้กระเป๋าเมลี่ก็คือเหมือนกับการเข้าค่าย แต่ว่าไม่ใช่เข้าค่ายแบบบ้านเราเนาะมันจะเป็นที่ให้ โรงเรียนพาไปทำกิจกรรม แล้วก็จะมีที่นอนให้เป็นเตียงนอนสองชั้นอะไรอย่างนี้กระเป๋าหรองเมลี่โอ้สวยดิ กระเป๋าสวยมากเมลี่เลือกเอง นะ
Bit heavy. สวัสดีค่ะ
พูดชัดๆให้แม่ฟังสิลูกภาษาอังกฤษคืออะไร ที่หนูไปวันนี้
Residential.
Residential เนาะพี่ดีเดียว be yourself เข้าใจป่ะลูก and be happy
Alright. Okay.
be healthy
Alright.
<laughs> นั่นแหละแล้วพี่น้องเดี๋ยวจะให้สิไปส่งน้องเมลี่ แล้วก็ <coughs> ซื้อของเข้าบ้าน เนาะค่ะ วันนี้คือดูแลเรื่องบ้าน <coughs> โอ้ย ตอนเช้ามาในแหบเสียงแหบ แล้วทีนี้พรุ่งนี้อาจจะเป็นไปฟาร์มสินะ เพราะว่าลูกไม่อยู่นะจ๊ะพี่น้องค่ะเขาไปกัน2-3 วัน2 คืนนะจ๊ะแล้ววันที่กลับมาก็ไปรับปกติจากโรงเรียนนะสินะพี่น้องคะนี่แหละที่ดีอยู่ที่นี่เนี่ยคือเขาพาไป เหมือนกับว่า ให้ฝึกช่วยเหลือตัวเองเมลีบอกว่าต้องทำเตียงเอาเองนะก็คือปูเตียงหมายถึงว่าเขาจะไม่ได้ปูไว้รอนะถึงเป็นเตียงสองชั้นนั้นเมลีว่าเขาจะบอกว่ามีอะไรเนาะน้องเมลีแล้วมาเล่าให้ฟังว่าเขาจะให้ปูเตียงเองนะทำเตียงเองทำผ้าห่มผ้าเหิมเองก็ดีนะพี่น้องแล้วทีนี้เขาก็ให้เตรียมหลายอย่างพวก กันน้ำ waterproof เนาะกางเกง แล้วก็เสื้อผ้าที่จะ activity อย่างสินะจ๊ะพี่น้องคะรองเท้าบูทที่มันกันน้ำอะไรเขาก็จะเขียนไว้ นั่นแหละค่าใช้จ่ายเขาก็จะ นานแล้วเขาจะบอกเขาคือแบบว่าบางคนก็ จ่ายเป็นเดือนนี่สิเนาะหรือคุณจะจ่ายเป็นก้อนหนึ่งไปเลยก็ได้ รอบนี้เนี่ยมันประมาณ175ปอนด์พี่น้องคะเนาะแล้วแต่รอบว่าใช้จ่ายเท่าไหร่นั่นแหละจ้ะส่วนใหญ่ก็ไปเนาะปีของเมลีเป็นปีม.2ถ้าเปรียบเทียบคือ year 8นี่ เมลีว่าไปแต่ว่าไม่ได้ทั้งหมดนะคะ ไปก็เกือบทั้งหมดนั่นแหละน้อยน้อยน้อยที่ไม่ไปอย่างนี้นะคะพี่น้องคะนั่นแหละเนาะแล้วแต่ว่าเขาจะให้ลูกเข้าไปหรือว่าให้ไปแต่ส่วนใหญ่เลยก็จะให้ไปเนาะพี่น้อง วันนี้ครึ้มนะพี่น้อง ช่วงนี้ต้นเดือนกันยายน อากาศตอนเช้าจะเป็นแบบนี้เขาจะเหมือนเริ่ม autumn แล้วนะจ๊ะ ตอนเช้าจะเป็นหนาวหนาวแต่บ่ายมานี่ถ้าแดดก็จะอุ่นนะจ๊ะพี่น้อง วันนี้ถังขยะแถวบ้านเป็นถังขยะรีไซเคิลนะ อันนี้ของเพื่อนบ้าน ใช่ก็จะเอาไปจอดไว้ตรงนี้เพราะให้คนได้เข็นรถแบบ เข็นรถลูกเข้าเจ้านั่นนะจ๊ะ เดี๋ยวกลับมาซะยังเสียเขาไปไฟพุ่นหนาวอยู่ด้วยจ้ะตอนเช้าๆนี่หนาวหนาวโทรศัพท์เขาก็ไม่ให้ใช้นะคะ ให้ใช้อยู่กี่นาทีไม่ดี
10 minutes.
10 minutes ตอนเย็นเออแต่ว่าเขาให้เอาไปแบบว่า
You don't even have pocket.
เออก็ใส่ในกระเป๋าได้ลูกเขาให้เอาไปเพราะได้ติดต่อผู้ปกครองตอนเย็นอย่างนี้นะจ๊ะพี่น้อง แล้วเงินนะเขาให้ไม่เกิน10 ปอนด์เขาให้เอาไปเผื่อนะคะเผื่อว่า
Oh, I'm not taking any
เด็กน้อยจะซื้อขนมกิน แต่ว่าอาหารเขาจัดให้อยู่แล้วนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เออถ้าหนูไอ้ไม่อันนั้นก็อย่ากินหมดเด้อลูกเด้อหมายถึงว่าถ้าเราไม่อยากซื้อก็ไม่ต้องซื้อ
Oh. Do I get to keep the tenner?
หืม <laughs> ไปเอากระเป๋าหนูไปใส่รถ เอารองเท้าใส่หรือยัง สายภูมิใจเมลี่อยู่ very proud with her เขาสิเป็นแบบว่าบ่ได้แฟชั่นนำหมู่น่ะนะ ใส่แบบว่าตามที่ตัวเองชอบอะนะ สไตล์เสื้อยืดกางเกงยีนเสื้อยืดแบบนี้ดี
Jesus. Okay.
เอาใส่ด้านหลังสิลูกหนูจะนั่งตรงไหน <coughs> ถ้าใส่นั้นนะ
Why is my seat so backward?
โอ้โอ้เอาใส่ตรงนี้เหรอลูก เออเอานั่งได้ก็เอาใส่
Sit here. ขอบคุณค่ะแม่ที่หาส่งค่ะ
ที่ไปส่งค่ะเขาเรียก
ที่ไปส่งค่ะ
ปกติเมลีเขาจะเดินไปโรงเรียนนะจ๊ะแต่ว่าวันนี้ก็คือมีกระเป๋าใช่ไหมล่ะเมลีแม่ก็เลยต้องไปส่ง
Yeah.
เพราะโรงเรียนเมลีเดินไม่เกิน10 นาทีนะเมลี
Yeah.
แม่ก็เลยต้องไปส่ง ส่วนใหญ่เขาก็ไปส่งนะคะ ถ้ามีกระเป๋าแบบนี้หมายถึงว่า ทุกคน กี่โมงนี่ไปทางไหนดี ไปทางนี้รถโรงเรียนเด็กน้อยยังไม่มา ถ้าโรงเรียนนี้มารถติดแม่ต้องไปทางนู้นนะมินี่
You don't even have to drive fast.
Oh, that's a school bus.
แล้วตรงไปไหมเมลีไปเข้าไปด้านนู้น
No.
ไปด้านนี้ป่ะ
Way, yeah. This way is better. A child.
เอาเขาคือไปโรงเรียนเร็วเท่านั้น
I don't know. Me and Aubrey go this early, you know.
นี่เขาก็เดินไปแบบนี้แหละ โรงเรียนเมลีนะคะวันนี้นะโอ้ใส่ทำผมสีนั่นเลยเมลี
Yeah.
ทำผมสีชมพู <laughs> สีแดง พี่น้องจ๋าสวัสดีในวันถัดมานะคะ วันถัดมา เพราะว่าทรายไปส่งลูกทรายก็นั่นแหละค่ะ ให้เข้าไปเนาะพี่น้องคะแล้วทีนี้ทรายก็ หลังจากคืนหนึ่งคืนวันถัดมานะทรายจะเล่าสู่ฟังเนาะค่ะ วิดีโอทรายก็แบบว่าง่ายๆสบายๆตามที่ กิจกรรมที่เราทำแล้วก็สามารถที่ถ่ายทอดได้ เราก็จะถ่ายให้ดูอย่างสนะจากพี่น้อง คืนเดียวนะคืนเดียว ที่ผ่านไปนะ คนที่เป็นห่วงแล้วก็คิดถึงลูกมากก็คือคุณพ่อพี่น้องคะ กินน้ำอุ่นๆก่อนพี่น้อง คุณพ่อพ่อใหม่นะพี่น้องเห็นเป็นแบบนั้นนะ แกล้งกันดีหยอกกันดีนะ คิดถึงลูกมาก เพราะว่าอย่างพี่น้อง เพราะว่า เขาอันนั้นเขา เคยกลับบ้านมาแล้วมีเสียง แบบว่าไม่เงียบเหมือนอาจารย์เนาะนั่นแหละใช่ก็เลยแบบว่า โอ้ยคุณพ่อขาวสันเดี๋ยวสักหน่อยนี่เวลาถ้าเขาเป็นสาวมานี่ยิ่งกว่านี้เนาะพี่น้องยิ่งมีความห่วงลูกเล็กเนาะค่ะ ลูกเล็กได้อยู่กับเรานี่ ถึงยากแต่ว่ามันจะไม่ได้เป็นห่วงเนาะเราอยู่ในสายตาเราตลอดนะสินะพี่น้องแต่ว่าโตขึ้นมามันจะมีความเป็นห่วงแตกต่างกันเด้อันนี้คือมาประสบแค่ประสบการณ์ของครอบครัวของคนที่เคย บางคนก็เคยผ่านมาแล้วแบบนี้เป็นว่าพี่น้องคือเวลาช่วงเขาเป็นสาวเนี่ยยิ่งจะเป็นห่วงเวลาเขาออกไปเที่ยวไปอะไรนี่ยังสินะพี่น้อง อันนี้ไปกับโรงเรียนเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงใช่รู้อยู่ว่าไม่ใช่เป็นห่วงหรอกคิดถึงเนาะหมายถึงเรารู้อยู่ว่าไปกับโรงเรียนมีคุณครูดูแลอย่างดีเนี่ยมันปลอดภัยนะพี่น้อง ทีนี้พ่อมันก็จะถามอันลูกส่งข้อความมาหรือยังอยู่สินะพี่น้อง <laughs> ลูกส่งข้อความมาหรือยังลูกออกจากโรงเรียน หมายถึงเพื่อนกลับมาจากทำงานน่ะ4 โมงแลงจังสินะจ๊ะถามแล้ว แต่ว่าใจก็ เช็คอยู่ใช่ว่ายังจังสินะจ๊ะ พ่อก็นั่งดูทีวีพี่น้อง <laughs> เล่าเรื่องไว้ก็สู่ฟัง ก็เอาโทรศัพท์ขึ้นมาเช็คตลอดนะคะหมายถึงว่าประมาณ ครึ่งชั่วโมงเอาขึ้นมาเช็คอีกโอ้ทำไมเมลียังไม่เปิดโทรศัพท์เลย เพราะว่าของพวกทรายนี้จะดูของลูกว่าอยู่ที่ไหนที่ไหนได้ เวลาเขาเปิดโทรศัพท์นะสินะจ๊ะพี่น้องเวลาเขาไปไหนเนี่ยจะรู้ว่าเขาไปไหนสินะจ๊ะ ทีนี้ นั่นแหละ <laughs> พ่อก็เช็คแล้วเช็คเช็คตลอดนะสินะพี่น้องคะชีวิตของคนเราก็ก้าวไปเรื่อยๆเรื่อยๆจ้ะเวลาสักหน่อยเขาก็จะมีครอบครัวของเขาเนี่ยแหละจังสินะค่ะนี่คือแบบว่าเราเล่าสู่ฟังในพัฒนาการของแบบว่าคนที่มีลูกเนาะค่ะ ตอนนี้นะก็ แบบนี้ดีอยู่โรงเรียนเขาจะพาไปเนาะไปรู้ประสบการณ์จาก ว่าช่วยเหลือตัวเองยังไงทำยังไงอย่างสินะค่ะในการอยู่ เข้ากับคนเยอะๆสินะในชั้นคลาสที่ไปตอนนี้เนี่ย170มั้งเมรีว่าที่ไปด้วยกันมีแต่โรงเรียนเราสินะคะเขาก็จะให้ทำกิจกรรมหลายอย่างนะคะพี่น้องส่วนใหญ่จะเป็น activity นอกนอกพวกโหนพวกทำนั่นทำนี่หลายๆอย่างนะพี่น้องแบบออก activity นอกบ้านนะพี่น้องนั่นแหละ ดีอยู่ก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆเนาะค่ะเดี๋ยวสักหน่อยเหมือนที่สายว่าเวลาเป็นสาวนี่เวลาเขาออกข้างนอกกับเพื่อนนี่อุ้ยยิ่งจะเป็นห่วงไปใหญ่นะ <laughs> พี่น้องมันก็เป็นธรรมชาติของชีวิตจ้ะนั่นแหละไปไปเรื่อยๆนะพี่น้องค่ะโอ้ไปแล้วไปแล้ววันนี้ พี่น้องจ๋าว่าเราสู้ฟังเฉยๆเนาะเดี๋ยวก็จะไปซื้อของ ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ แชร์ประสบการณ์กันเฉยๆอยากบ๊ายบายจ้ะบ๊าย